สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ คูต้ายักษ์ใหญ่ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้รถ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะครับ ปีห้าหกครับ ไมล์ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าชั่วโมงนะครับนะ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเองนะ ราคาไม่แพงครับ ยางหลังสวยครับยางหน้าก็สวยมีผานหลังให้หนึ่งพวงครับผานหลังอยู่ด้านนู้นครับใส่มาไม่ได้ครับ ราคานี้ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับคันนี้ครับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ยักษ์ใหญ่เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา หนึ่งหมื่น บาทรถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินครับทะเบียนพร้อมโอนนะครับตัวนี้ครับสตาร์ทเราลองขับดูครับ <coughs> ครับติดง่ายครับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ครับยักษ์ใหญ่ทรงพลังเลยครับคันนี้ครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ครับไม่แพงครับ ครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับโอเคพอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับรถปีห้าหกนะครับ